สวัสดีค่ะ
มาก่อนครับโอ้ยนี่ปลานี่ดู
มื้อนี้ลูกเขยลูกสาวพามา
เดี๋ยวหมูปลาคอใหญ่ดู
เลาะ
นี่อ่ะ หมดยังครับหมดยังอ่ะกินข้าวก่อนอ้ำก่อน
หากินข้าวพี่น้อง
ใส่มังกร
ไปอยู่ไสกะ หนีจากกุ้งบ่ได้พี่น้อง เออ กุ้ง ก็ปลาหมึก แล้วก็ต้มยำ แล้วก็ตำมะละกอกุ้งสด มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อ
เผ็ดจัง ใส่น้ำปลาบ่ลูก โอ้ใส่ปลาพอ ปิ้ง
<laughs> มังกรบอกว่า <laughs> เอาแนวเก่าน่ะให้มันกินหน่อยเอาแนวเก่าน่ะนะ เอาอย่างเดิมๆมาให้มันกิน
กินก่อนให้มังกรเคี้ยวก่อน
เคี้ยวหมดก่อนเดี๋ยวเอาอีก
มังกรเคี้ยวก่อนมังกรเคี้ยวก่อน
เคี้ยวเขาไปกินส้มตำ
บริเวณรอบ อุ้ยบรรยากาศ เย็นเย็นพี่น้องเย็นเด้อ
นี่
เย็นมาก รอบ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  รอบ อากาศเย็นสมชื่นชุ่มชื้น
ลมดี
ร่มรื่นเออร่มรื่น <laughs> ชุ่มชื่น อันบรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นดี ว่างๆมานั่ง มีป่าด้วยนะคะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อ่ะจามอีกแล้ว
โอ้ หมดยัง โอ้ยเดี๋ยวเอาข้าว อ้ำก่อน เฮ้ย อ้ำก่อน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตัวใหญ่เลย
มาดิมาให้พอยังเขา
นั่งนั่งนี่นะ
ให้พ่อกินข้าวครับให้พ่อกินข้าวเลย อะไรว่าอะไร
โทรศัพท์ใคร
อย่าไปใกล้คนสิอยากนำ อย่าไปใกล้อ่ะนี่เอาตัวเดิมเนี่ยให้มันกิน
เอามังกรใส่น้ำปลาหอม เอา
ตำมะฮุงพี่น้องตำมะฮุง
เป็นไง
หืม
เป็นไง
ร้อนมันเขาเปิดรถไถอีก
ก็แซ่บอยู่นะ แต่มันใส่พริกผงด้วยนะเนี่ย
โทรศัพท์ไม่มีคลื่นเลยเฮ้ยอะไรวะ
ฮะ
ยังใส่พริกผง
ตำมะละกอเนี่ย
พริกแห้ง
นั่นแหละพริกที่เขาคั่วเสร็จหรือยัง
เนี่ยว่ามันจะกินกันตรงนี้บ่
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อ
เต็มเลยนี่ อุ้ย เบิ่มเลยดู
มาเด้อพี่น้องมาเด้อบรรยากาศดีดีเด้อ ร่มรื่นร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นนะคะ
อ่ะ ข้าว
กุ้งจะตัวใหญ่ๆ
ข้าวผัดปูมันอร่อยนะ เดี๋ยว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 
มาถ่าย ถ่ายคนเป็นบัตรพร้อม
ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง พอ
นั่งก่อน ไหนมาพี่
ปลาปลาปลาโอ้มังกรจกปลา เดี๋ยวปลาจะกัดมังกรนั่นน่ะ ปลาจะกัดมังกร
เอาอะไร เอาเค้กก่อน
เอาเค้กเอาเค้กไหมเค้กไหม
ขี้มูก
เอาเลย
เดี๋ยวเช็ดมูกก่อน
อืม
หนึ่ง
อาบาก
สอง อ่า
เนี่ย
อ่า อ่า
อร่อยมากเลย
กินหมดเลยเออเพิ่งมีคนเดียว เค้กมาแล้วเค้กมาแล้ว เค้กมาแล้วเค้กมาแล้วเค้กมาแล้ว
อามอามอันหนึ่ง
เค้กมาแล้วเค้กมาแล้ว
เอา
ทางน้องเค้กเขาจะยิ้ม
<laughs>
อะไร อะไร ไก่ ไก่ ไม่มีอะไร นี่ไง
เดี๋ยวนะ ไหนปลาดุกหนูไหนปลาดุก ไปแล้วเหรอนี่ไงไม่ใช่ปลาดุกตัวเนี้ย อือหือปลา มังกรปลาทำไมปลามันมาอยู่นี่อ่ะ ปลามังกรเยอะจังเลย มังกร ปลามังกร
จะพังจะพังจะพัง
ปลามังกรเยอะมากเลย
ปนินปนินไม่เดี๋ยวงับมือ
เอาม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 า ปลามังกรเยอะเลย อย่างงับมือมังกรเลยงับมือมังกรเลย งับมือมังกรเลย นอน
อันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสาม
อ้ำ อืม จะหัก เค้กหมดแล้ว ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สวัสดีค่ะ
เค้กตกพี่น้อง
อ้ำ อร่อย
ถวายถวาย อย่างนี้ต้องขวดกระดูก
เอาใส่ปากให้อีก
ขอสัก10
น้อย เอาใส่ปากอีก
อ่ะ
เอาเค้กอีกป่ะเอาเค้กอีกป่ะ
ก่อน
เอาเค้กอีกไหม
อิ่มยังอิ่มยัง
ก่อน
โอ้มันบอกว่าปลาไปแย้วปลาไปแย้วเหรอ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วน่ะ
นี่แถวนี้ยังมีอยู่
นี่มันยังอยู่เว้ย
เอาใส่ปากให้ อิ่มแล้วมั้ง อิ่มแล้วเหรอมังกรอิ่มแล้ว สวัสดีนะมังกร สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ